สวัสดีค่ะอยู่กับสาวพิมพ์นะคะอยู่กับซานนี่ เอส วาย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซี นะคะอยู่กับพ่อและสาวพิมพ์เหมือนเดิมนะคะวันนี้ก็มาทำงานชั่วโมงนะคะ ย้ายที่อีกแล้วนะคะ มา ก็จะเป็นงานชั่วโมงแล้วก็เป็นงานทอยดินนะคะ วันนี้ก็มาทำงานชั่วโมงก่อนนะคะ เอาฝั่ง ฝั่งบอนะคะ ดินจากเอ่อที่ทำ คันคันบ่อนะคะ ลงไปถม ทำเป็นนาเหมือนเดิม แล้วก็จะทอยดินในนามาใส่บ่อนะคะ รถดำก็มาจอดรอพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวรอ แมคโครทำงานชั่วโมงเสร็จนะคะเอาดินลง ลงบ่อ ในบ่อก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ งานตรงนั้นเสร็จหมดแล้วนะคะดินหมดค่ะ ได้ประมาณสามร้อย สามร้อยก็เที่ยวนะคะ เวลาไปวิ่งงานที่ไหนนะคะ ไปวิ่งที่ไหนไม่เคยทีมงานเรานะคะไม่เคย เกรงใจเจ้าของไอ้เขาเรียกอะไรเกรงใจชาวบ้านตลอดนะคะ บอกได้นะคะ เราไปถมที่อีกเจ้าหนึ่งนะคะ รถคันไอ้บ้านข้างๆกันนะคะโหขับรถมานี่ไม่มี เป็นรถเจ้าถิ่นก็จริงค่ะแต่ว่าเนาะเวลาเราไปหากินข้างนอกใช่ไหมคะ เออเราก็ต้องให้ให้เกียรติเขาสักนิดเนาะ ไม่ใช่เออเห็นรถทีมงานอื่นเข้าไปเนี่ยเตรียมแรงใส่เบิ้ลรถใส่ ขับแรงฝุ่นใส่นะคะเราต้องมีมารยาทในการขับรถนะคะเออไม่รู้ว่าแหละว่าเป็นทีมงานไหนทีมงานไหนนะคะแต่ว่า มันก็ควรมีมารยาทสักนิดนะคะ เวลาเราไปหากินข้างนอกนะคะไปเจอแบบเหมือนพูดง่ายๆนะคะไปเจอแบบเหมือนคู่แข่งอะไรแบบนี้นะคะเราก็ขับรถมีมารยาทตลอดนะคะไม่เคย ขับแรงใส่เบิ้ลใส่นะคะ ก็ไม่ได้ว่าทีมงานไหนนะคะ แต่ว่า เวลาเราหากินนะเนาะเราก็ มีรถหกล้อเหมือนกันอะไรเหมือนกันก็น่าจะเข้าใจนะคะ ไม่ใช่เราจะหากินอยู่แต่ ในบ้านเราเนาะเราก็ต้องออกไปหากินข้างนอกเหมือนกันนะคะ เออ ไปทำนิสัยแย่ๆแบบนี้ใส่คนอื่น มันก็ดูไม่ มันก็เสียชื่อเนาะ เสียชื่อทีมงานนั้นทีมงานนี้ เออ ไปคันนู้นคันนี้ขับรถแรง เสียทั้งทีมนะคะ ไม่ใช่เสียคนเดียวนะ ไม่ใช่เสียคันเดียวนะคะ เขาก็บอก เนี่ยไอ้ทีมงานพวกเนี้ย ทีมงานคันเนี้ย เออ มันก็เสียนะคะ บางครั้งเราก็ต้องมีมารยาทสักนิดเนาะในการขับรถ เออ เรายืนคุยกันอยู่แบบเนี้ย เออ จอดเคลียร์งงเคลียร์งานคุยกัน